คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม คุณสองคนที่มีความรักต่อกัน คุณสองคนที่มีใจให้กัน ต่อไปนี้คุณสองคนจะมีวาสนา ยังมีวาสนาต่อกันอยู่ไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เรามาดูซิว่าสองคนคุณจะมีวาสนาต่อกันอีกไหม จะมีความรักต่อกันยาวๆอีกไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอีกไหม 5 ใบนะ เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอม The Hangman มีการรอคอยเกิดขึ้นนะ ที่ผ่านมาคุณหรือเขาเดินออกจากความรัก เขาเดินออกจากคุณไปใช่ไหม คนคนนี้หันหลังให้คุณไป ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาเดินหันหลังให้คุณไป The Devil ถึงแม้เขาเดินจากคุณไป แต่ในใจเขายังรักคุณนะ เขายังมีความรักต่อคุณมากมายคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ เขายังมีความรักต่อคุณมากมายคนคนนี้ The Lover The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นตัวเองสูง The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า อยู่ได้ด้วยตัวเอง The High Priestess เขาคิดถึงความเป็นครอบครัวนะ ความเป็นครอบครัวของเขาที่ผ่านมากับคุณ เขาไม่เคยลืมคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมที่เคยมีความสุขร่วมกัน เขาคิดที่อยากจะมีความสุขในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง คุณสองคนจะต้องมีวาสนาร่วมกันอย่างแน่นอนกับความรักครั้งนี้ของ ถึงแม้จะมีการรอคอยเกิดขึ้น วันเวลาแห่งการรอคอยก็กำลังจะมาถึง สิ้นสุดการรอคอยของคุณสองคน 6 ถ้วย กรกฎพิจิกมิน เขาจะกลับหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขามีความคิดถึงคุณ เขามีความรักต่อคุณ คุณกับเขามีวาสนาต่อกัน คุณสองคนมีความรักต่อกัน เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ คุณสองคนมีวาสนาต่อกันอย่างมากมาย